สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนพริกนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรลูก มันทำอะไร
ทำงานพริก
มันทำงานพริกนะครับ เรามาทำงานพริก เรามาเอาฟางออกนะคะ เพราะว่าวันนี้ฟางเราเยอะมาก มันทำให้พริกของเราเป็นเชื้อโรคเชื้อรา วันนี้เรามาดูแลสวนพริกนะคะ
สวนพริกนะครับ
สวนพริกนะครับ โอเค
สวนพริกพอตเตอร์นะครับ สวนพริก
สวนพริกใครลูก
ไอ้เจอ
สวนพริกพอตเตอร์
เด็กชายอะไรลูก
เด็กชายอะไรครับ
เด็กชายกิตติศักดิ์
กิตติศักดิ์ ใช่ไหมครับ
กิตติศักดิ์อะไรลูก
กิตติศักดิ์อะไรลูก
ครูอะไรลูก
ทำอะไร ทำอะไรคุณพี่ ทำอะไรคุณยาย
กิตติศักดิ์ครูอะไรลูก
ว่ายองหัว
กิตติศักดิ์ครูอะไรครับ
กิตติศักดิ์ครูอะไรลูก
แม่ไป
เขิน เขิน เขิน
นี่นะคะ เรามาดูแลสวนพริกกับทีมงาน
ครับ
JC อัศวินทีมนะคะ มืออาชีพของเรานะคะ ใครที่
คนเยอะไหมลูก
สนใจอยากให้เรานะคะ ไปดูแลสวนนะคะ ไม่ว่าพืชทุกชนิดพืชนะคะ เราจะไปดูแลแล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ติดตามผลนะคะ นี่นะคะ ทีมงานของเรานะคะ วันนี้เรามาเอาฟางนะคะ เพราะว่าฟางมันเยอะแล้วมันทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้อรานะคะ นี่อันนี้ต้นพริกนะคะ นี่ท่านใดที่สนใจอยากให้เราไปดูแลนะคะ ก็อย่าลืมโทรมาได้ที่ 0623594744 นะคะ
ขอโทษคุณหมอก่อน
นี่นะคะ
ขอโทษคุณหมอก่อนลูก ขอโทษก่อน
นี่ทีมงานของเรานะคะ
ขอโทษก่อน
อันนี้เจ้าของสวน ท่านผู้ช่วยหลอดนะคะ
หัวแห้งหยองอยู่
อันนี้
ไปลูบหัวคุณหมอเล่น
ทำงานหรือยังลูก ทำงานแล้ว ทำอะไร หนูทำงานอะไร
ลูบหัวคุณหมอหลายรอบแล้ว
ยองหัวคุณหมอเลย
ทำงานพริกนะคะนี่
พริก
เออ เอา โอเค
จักจอมอันนี้
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะไปดูแลสวนอะไรนะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ